วันนี้มีข้อมูลเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยของวัคซีน 5 ยี่ห้อด้วยกันนะคะ ก็คือ Sinovac AstraZeneca Pfizer Moderna และ Johnson & Johnson ค่ะ ยี่ห้อแรกค่ะคือ Sinovac นะคะ เป็นวัคซีนที่ไทยเรานั้นฉีดกันแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ หลายคนก็กังวลเจ้าวัคซีนตัวนี้ เพราะว่าไม่ค่อยที่จะได้รับการฉีดในประเทศฝั่งยุโรปหรือว่าสหรัฐนะคะ แต่ว่าวัคซีนตัวนี้ก็มีข้อดีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยีเก่า เป็นการนำเชื้อตายมาทำเป็นวัคซีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลข้างเคียงก็จะน้อยลงค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นเชื้อตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถฉีดให้กับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือแม้กระทั่งหญิงตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าในส่วนของข้อด้อยนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องของประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าการฉีดในเข็มแรกนั้น ตัวภูมิคุ้มกันจะขึ้นน้อยค่ะ จะต้องมีการฉีด 2 เข็ม จึงจะมีภูมิคุ้มกันเพียงพอที่จะทำให้ป้องกันโควิด-19 ได้ค่ะนะคะก็ยังมีรายงานค่ะ เป็นอาการข้างเคียงที่คล้ายกับทางระบบประสาทที่เรียกกันว่าปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดซึ่งจะพบมากในคนอายุน้อยแล้วก็เป็นเพศหญิงนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความระแวงแล้วก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยของวัคซีนค่ะ อย่างหนึ่งนะคะ มีการศึกษาวิจัยน้อยค่ะ ก็เลยทำให้มีข้อมูลที่ยังไม่เข้มแข็งมากพอ จนให้ประเทศในฝั่งยุโรปหรือว่าสหรัฐนั้นนำไปใช้ ก็เลยทำให้ซีโนแวคนั้นถูกใช้ในประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ อีกยี่ห้อหนึ่งคือ AstraZeneca ที่หลายคนกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าข้อดีของเจ้า AstraZeneca ก็คือจะภูมิขึ้นสูงตั้งแต่เข็มแรกเลยนะคะ วัคซีนสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ด้วยเข็มแรกฉีดไป 2 สัปดาห์จะมีภูมิมากถึง 89% ใกล้เคียงกับของไฟเซอร์ที่ 91% ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ด้วยความที่ภูมิขึ้นสูงตั้งแต่เข็มแรกก็เลยถูกใช้ในช่วงที่มีการระบาด แล้วก็ได้รับการรับรองในประเทศในฝั่งยุโรปแล้วนะคะ แล้วก็ในต่างประเทศหลายประเทศ ถือว่าเป็นวัคซีนที่ถูกใช้มากที่สุดในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าการเดินทางไปต่างประเทศ วัคซีนของ AstraZeneca ก็จะเป็นที่ยอมรับมากกว่าค่ะ ส่วนผลข้างเคียงของ AstraZeneca นะคะที่พบบ่อยก็คือมีไข้อ่อนเพลียค่ะ จะพบถึง 70-80% แต่อาการไม่หนักแล้วก็จะหายในเวลาต่อมานะคะ ข้อกังวลของหลายคนคือภาวะลิ่มเลือดอุดตันก็ต้องยอมรับว่า AstraZeneca นั้นพบข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์กันกับการเกิดลิ่มเลือดอุดตันค่ะ แต่จะพบเพียงแค่ 1 ต่อแสนหรือ 1 ต่อล้านของผู้ที่ฉีดวัคซีนของ AstraZeneca นะคะ เพราะฉะนั้นทางการแพทย์หลายๆท่านทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศบอกตรงกันนะคะว่ายังไงแล้ววัคซีน AstraZeneca ก็ยังมีประโยชน์จากการป้องกันโควิด-19 มากกว่าผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ มาดูกันอีก 2 ยี่ห้อค่ะ ไฟเซอร์และโมเดอร์นานะคะ 2 ยี่ห้อนี้ได้รับการยอมรับในหลายประเทศ โดยเฉพาะในสหรัฐที่มีการถูกฉีดไปแล้ว แล้วก็รวมไปถึงอิสราเอลนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็ฉีดไปเกินกว่า 70% ของประชากรของประเทศอิสราเอลไปแล้วค่ะ วัคซีนตัวนี้นะคะ มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่เข็มแรกเลยค่ะแต่ว่าเรื่องของภูมินั้นขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศประชากรแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างในอิสราเอลค่ะ พบว่ามีภูมิคุ้มกันมากถึง 95% นะคะ จากโควิด-19 แต่อย่างในประเทศอังกฤษค่ะ พบว่ามีภูมิมากถึง 70% เมื่อฉีดเข็มแรก ส่วนที่สกอตแลนด์มี 91% ค่ะ ส่วนข้อด้อยของโมเดอร์นากับไฟเซอร์ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ เนื่องจากว่าจากรายงานพบผลข้างเคียงค่อนข้างบ่อย แต่อาการไม่หนักค่ะ